เมื่อวานแม่แอฟก็ไปนะคะแม่แอฟของพวกเราก็ไปด้วยมีใครอีกมีนอกจากมีน้องลิซ่ามีแม่แอฟมีพี่บัวขาวเมื่อวานไปนะมีพี่บอยปกรณ์พี่เกรซเอ่อพี่นิกกี้พี่แจ็ค
อืม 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 นี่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 
เอ่อพี่สเตฟานนี่นี่
แล้วคือ
โอ้โหม่วนแท้
นี่นี่ ม่วนใจม่วนใจอันนี้เป็นครั้งแรกของน้องปีใหม่หรือเปล่าคะ
อืม ครั้งแรกค่ะ
ที่ได้ไปดูบอลในแบบว่าในสนามจริง
ใช่ในสนามจริงครั้งแรกค่ะ
อ่าในสนามจริง
เนาะ
เชียร์สุดใจน่าจะเสียงดังที่สุดตรงสแตนนั้นนะคะ
อืม
อะ
อ่านี่อะไรนี่อะไรชี้ชี้
อันนี้
นี่คือ
จ้
ก็ดู
น้องลิซ่า
ถ่ายรูปกันเขาบอกว่ามีตอนที่มีเสียงเชียร์เยอะๆอะค่ะก็จะมีเป็นจังหวะลิซ่าก็จะมีการโยก
า
อ
โยกไปืตามจังหวะด้วยแล้วก็คนที่นั่งแถวแถวสแตนของลิซ่านี่ไม่รู้จะดูบอลดีหรือดูลิซ่าดีเลย
ม
อืม
เออนะมีมีแบบว่า
คือบางคนเขาก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองแบบไม่อยากไปรบกวนน้องเนาะ
เออ
ค่ะ
เซลฟี่ตัวเองแล้วก็ให้เห็นน้องอยู่ในเฟรม
ก็ให้เห็น ใช่
อ่านี่ดูอันนี้ก็คือน้องปีใหม่นะคะก็ได้โอกาสเป็นหนูน้อยลัคกี้ด้วยจูงมือพี่ซอนฮึงมินซูเปอร์สตาร์กัปตันทีมชาวทีมชาติเกาหลีนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นดีกรีกองหน้าไก่เดือยทองด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีความน่ารักของซอนฮึงมินที่เป็นเรื่องที่พูดถึงเยอะมากเลยเมื่อวานนี้
ค่ะ
มีชื่นชมในกลุ่มแฟนบอลมานานแล้วค่ะเมื่อวานนี้หลังจบเกมเนาะเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะอันนี้ก็เด็กๆเอ่อได้ไปส่งนักกีฬากันหลายก็คือตามจำนวนของนักเตะแหละนะคะน้องๆก็ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันนี้กัน
อันนี้ก็คือ ถูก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  เมื่อวานเราก็รู้ผลแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ยังคงต้องแบบว่าให้กำลังใจทีมชาติเราต่อไปเพราะเราจะไปที่จีนด้วย
ทีมชาติไทย ค่ะ
นะคะไปที่จีนด้วยแล้วก็กลับมาแข่งที่ที่ไทยกับสิงคโปร์ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ก็เนี่ยปีใหม่บอกแล้วอยากไปอีก
อยากไปอีกใช่ไหมอยากไปอีก
ไปส่งใจให้นักเตะเนาะ
คือไปอยู่ตรงบรรยากาศตรงนั้นต่อให้คือต่อให้ตอนแรกที่เขานำไปหนึ่งลูกก่อนแต่เรากองเชียร์นี่คือแบบเต็มที่มากทุกคนยังส่งใจแบบ
เข้าใจ มันคนละ feel กับที่ดูอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมอันนี้
อืม
รู้เลยอ่ะ
เขาเรียกว่า
เอางี้เขาเชียร์สุดใจกันจนจบอะค่ะจบแล้วเสียงเชียร์ก็ยังกระหึ่มอยู่เลย
อ๋อ สุดยอดมากอ่ะสำหรับนัดถัดไปนะคะทีมชาติไทยจะไปเยือนทีมชาติจีนในวันที่ หก มิถุนายนนะคะก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับทีมชาติสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะและก็แน่นอนค่ะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเช่นเคยค่ะเราก็จะต้องให้กำลังใจทีมชาติไทยในศึกครั้งต่อไปกัน
ค่ะนะคะ
แต่ขอพูดนิดนึงนะคะเมื่อวานนี้นักข่าวไทยรัฐแอบกระซิบบอกบอกว่าหลังจบเกมการแข่งขันค่ะระหว่างที่บรรดาสื่อไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยกำลังยื่นไมค์สัมภาษณ์
อืม อืม
สุภาพบุรุษลูกหนังซนฮึงมินอยู่นะคะ
ค่ะ
หัวไมค์ของไทยรัฐทีวี
เป็นไงคะ
เกิดหล่นแล้วร่วงลงพื้น
เออแล้วไง
แล้วทันใดนั้นทันใดนั้นอยากให้มีซาวจังเลย
ทำไมอยู่ดีๆร่วง
มายาเล่าซะตื่นเต้นเลย
อาถรรพ์เหรอ
เดี๋ยวจะมีไหมตอนหล่นขออนุญาต
หล่นกี่โมง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นสิ
เดี๋ยว
ด
ใหู้ดูให้ดูความเก่งความหล่อนี่เดี๋ยว
เขาเรียกว่า
การตอบคำถามไม่รู้จะมีภาพเปล่า
แกเด่นดังเรื่องของความ friendly นะคะ
อ่าใช่อ่าถูกต้อง
เป็นนักเตะที่ได้ใจแฟนๆนะ
และทันใดนั้น
ทันใดไหนเล่า
ทันใดที่หัวไม้หล่น
ยัง
ยังไม่หล่นอีกใช่
เนี่ยหัวเขียวๆนี่เหรอ
ไม่เป็นไร
อ่ะหล่นแล้วเป็นไง
ทันใดนั้นซนฮึงมินก้มหยิบขึ้นมาก่อนที่จะยื่นให้ทีมงานนำไปให้นักข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะพร้อมกับยิ้มให้หนึ่งที
อ๋อแกหยิบแล้วแกก็ยื่นส่งมาให้เหรอ
อืม
เนี่ยแหละคือความที่คนคนทั้งโลกชอบแกเพราะ
อ๋อ
อืม
แบบนี้นะคะ
นอกจากความเก่งแล้วก็ยังเป็นความน่ารักด้วย
อ้าวเมื่อวานพอแกเตะได้ถ้าเป็นแบบว่าเวลาเราไปเชียร์ทีมชาติเราใช่ไหม
จริง เออ
มันอาจจะมีแบบเออมันแหมทุกคนมันก็ต้องมีโห่แหละแหม
อืมอืม
ฟังฟังรู้แต่แต่เมื่อวานมีแต่เสียงปรบมือ
เออกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เราก็วิ่งรอบสนามเลยแล้วก็ไหนบอกว่าเมืองไทยร้อน
เออ
ไหนบอกว่าไม่มีแรงโอ้โหวิ่งกัน
เจอแดดเข้าไปมันต้องเป็นการร้อนสิเกาหลีต้องมีการยวบ
โอ้วิ่งกัน
ยวบอะไรวิ่งให้ขึ้น
วิ่งวิ่งอย่างกับม้าศึกกับเมื่อวานโหตายแล้วแต่ละ
โอ้โห
แต่
คน
ไหนบอกว่าทนแดดไม่ได้
ไม่รู้นะตรงส่วนที่ตรงส่วนที่แอฟนั่งอ่ะ
อืม
คือกองเชียร์ไทยน่ารักนะ
น่ารักนะ
อืม
อาจอย่างตอนที่ซองฮึงมินเขายิงเข้าคนไทย
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้โห่
ไม่ได้โห
แล้วก็แบบมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่แบบเออก็ชื่นชมว่าเขาเก่งแ
อืม
ใช่ใช่
ต่ยังไงอ่ะ
อืม
ของเราก็คือ
อันดับหนึ่งอยู่แล้วในใจ
ตะโกนตะโกนสุดเสียงเนี่ย
ใช่ใช่
ให้กับนักเตะไทย
เมื่อบอลแบบว่าเออไปถึงสุพนัทเงี้ยนิโคลัส
ค่ะ อ่า
อ่ะพี่อะไรพี่เจพี่เจชนาทิพย์อย่าง
ค่ะ
อ่าก็สุดเลยใช่ไหม
งี้อุ้ยพี่เจเขาก็วิ่งแบบ
วิ่งลืมตายเหมือนกัน
เขาวิ่งแบบ
อืม
คือไม่เคยเห็นจริงๆไงเขาวิ่งแบบจุ๊ดๆวิ่งแบบ
ปูดปราดมาก
คล่องคล่องมากๆเลย
คือคุณไปเห็นในมุมที่ไม่ได้มีภาพตัด
ค่
คนนี้คน
นี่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 อัน
ะ
เดียวเลยอย่างเงี้ยมันเตะรวม
นี้ภาพนี้ภาพนี้ คือวิ่งขอบคุณทั้ง
แฟนๆ
กองเชียร์ซึ่งไม่ใช่เฉพาะกองเชียร์ที่มาเชียร์เกาหลีนะคะกองเชียร์ไทยด้วยขอบคุณกองเชียร์ไทยด้วย
ซึ่งซึ่งแกไปทำอย่างนี้ตลอดนะไม่ว่าจะจะไปเตะที่ไหนนะคะ
ตลอด อืม
อย่างนี้ก็คุณผู้ชมติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้นักเตะไทยอีกสำหรับการคัดเลือกฟุตบอลโลกถูกไหมใช่ไหมคะให้ทีมชาติไทยของเรานะคะได้มีกำลังใจทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะติดตามได้นะคะตลอดตลอดเลยแล้วที่สำคัญอามองว่ามันคือมิติใหม่แล้วเนี่ยทำไมแบบแบบแม่แอฟเชียร์บอลอย่างเงี้ยเออเข้าใจยังมันคือการฟื้นฟูตัวของการ
ดูดู ใช่
เนอะ
การการส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งมันคือความหวังใหม่ๆที่พวกเราจะมีกับฟุตบอลไทย
จะบอกว่า
คือแอฟเห็น
นะ
ทีมไทยปีนี้เก่งมากแล้วนะคะ
กระแสที่เป็นเออ ใช่เอาแล้วเรายิ่งต้องแบบว่าเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจใช่ไหม
ถูก
อืม
คือแอฟเห็นคอมเมนต์แล้วแหละมันก็มีกระแสอ๋อก็ไปเพราะว่ากระแสเขาฮิตกันอ้าวถ้าเขาฮิตในสิ่งที่มันดีมันก็ดีแล้วไง
อืม
แล้วมันไม่ดีหรอที่เขาอ้าวสมมติตอนนี้บอลไทยคือของเรากองเรามีความสามารถที่จะ
ใช่
อื
ไปสู่บอลโลก
ถูก
ม
ทุกคนรวมใจกันเชียร์ขนาดนี้จนเป็นกระแสแล้วมันฮิต ก็ดีไง
ใช่
เอ๊ะเราเข้ามาสู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้เราเป็นอันดับอันดับสามของกลุ่ม
ใช่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
อ๋อ ตอนนี้เป็นร้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าแพ้เกาหลีเป็นร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วใช่ไหม โอ้สุดยอดแล้วนะ
ถ้าเสมอจะเป็นเก้าเก้าเก้า
อืม
เมื่อวานที่เขาลุ้นกันอยู่นะ
ใช
นี่เราก็เก่งมากแล้วนะ
่ ใช่
เราก็มีหวังที่ที่เราเคยพูดสมัยก่อนนะว่าบอลไทยจะไปบอลเราก็ยังอืมไปอืมอันนั้นปาหมูพูดนะคะ
เราอะเนี่ยไอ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 พูดตลกตลก
อันนี้คือปาเออ
บอลไทยจะไปมวยโลกอะไรต่างๆคือ
แต่วันเนี้ย
อันนั้นอะวันเนี้ย
อืม
attitude ของคนไทยในการดูบอลเปลี่ยนไปแล้วมันคือ
อืม
support มันคือกำลังใจอืม
อ่ะ
การที่นักเตะเตะไป
เขียวเขียวเขียว
ลูกชิ้น
เขียวลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินก็อร่อย
ก็อยากจะ support ลูกชิ้นด้วยแล้วก็
อืมลูกชิ้นก็จะกินอยากจะ support นักบอลคือแบบว่ามันคือมิติใหม่ของการเชียร์ you คุณ you เข้าใจไหมว่านักบอลน่ะเขาฝึกวันละเท่าไหร่เขาต้องแบบอดทนไม่แบบไม่อยากอยากจะกินลูกชิ้นยืนกินกับเขาเยอะๆก็ต้องควบคุมอาหารดูแล้วก็ต่างๆที่แกต้องซ้อมกันมาแล้วถ้าไปเตะแบบไม่มีกระแสอ่ะมันจะเดียวดายขนาดไหนท่ามกลางแบบทัวร์นาเมนต์ที่คนทั้งโลกเขาเชียร์กันแล้วเราจะไปได้แค่ไหนแต่เนี่ยเราต้องส่งกำลังใจแบบนี้แหละค่ะอืม
จริง เขาบอก เขาบอกว่า ตอนนี้ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ
อ่าแล้วเราแข่งกับเขา
พอเขาสู้เมื่อวานเขาก็เลยแบบก็ทำสุดแล้ว เต็มที่แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้นักบอลไทย
ใช่เห็นแบบว่าคนที่เขาเชียร์บอลนะคะเขาบอกเลยว่าเจอกับซอนซอนฮึงมินเนี่ย
เออ อืม
ขนาดกองหลังของแมนซิตี้ยังไม่ไหวจะจะเคลียร์เลยอ่ะ
ใช่
อืม
ต้องปล่อยเขาถ้าค่าบอลเข้าเข้าขาเขาแล้วก็ต้องปล่อยเขา
เขาเรียกว่าเรารับได้ขนาดนี้เท่มากๆแล้วนะคะนักบอลไทยแล้ววันนี้เราได้ก้าวนี้ถ้าเราร่วมกันเชียร์แล้วนักบอลมีกำลังใจสู้และการ
มาก มาก
support จากสปอนเซอร์ต่างๆคุณคิดว่าเราจะไม่ก้าวหน้าเหรอเราก็จะก้าวหน้าไง
ใช่ เราก็จะไปได้ไกลกว่านี้
เออรอติดตามความเติบโตของมิติใหม่ของทีมฟุตบอลไทยนะคะ
ใช่ เก่งแล้วค่ะขอให้พัฒนาต่อไป แล้วก็ที่หลังจะไม่เชื่อแล้วนะผู้ชายเกาหลีอะ
อืม อะไร
ไหนบอกว่าร้อน
เออมาหลอกเรามามามาจุมาจุข้าเจ้ากะก็ใจเกาหลีเนาะ
มาบอกว่าร้อนไม่ไหวเลยรู้สึกเพลียที่ไหนได้วิ่งกับม้าแข่ง
เออ เออแบบจะจะดูสภาพหน่อยสิว่าทีมเกาหลีเจอกับอากาศร้อนเข้าไปก็คงจะย้วยละสิย้วยอะไรย้วยอะไร
เออ
อืมสับปั้ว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 ยิ่ง
เอ้าไม่เป็นไรค่ะ
แต่แต่ภูมิใจกองเชียร์ไทยเหมือนนะ
ถูกต้อง
ที่ไม่โห่ไม่อะไรต่างๆใดๆ
น่ารักมาก
เชียร์แบบ
ครั้งนี้น่ารักมากใช่ครั้งนี้น่ารักมากค่ะเชียร์ทั้ง
อารยะมาก
แล้วก็เออแล้วก็น่ารักที่สุดคือเชียร์ของเราไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะนำไปกี่ประตูก็คือสุดใจและยิ่งเสียงดังขึ้นดังขึ้น
เขาและเรา
เออ
ลูกสาวนี่คืออื้อหือวันนี้เสียงแหบเลยค่ะ
<laughs>
รับรองว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ปีเสียงดังที่สุดในโซนนะ
นี่นี่
คนข้างหน้าเขาก็เป็นแบบสุภาพนะโอ้ปีใหม่นี้เชียร์สนุกนะคะนึกในใจพี่เขาคงหูอื้อ
ปีใหม่แทบแทบจะลงไปเตะเองนะคะบอกก่อน
<laughs>
โอ้โห เนี่ย
เอาละค่ะคอยเป็นกำลังใจกันต่อไปวันที่หกเนาะวันที่หกนี้ที่จะไปเตะกับจีน
ก็ หกเหรอแม่ อ่าเราไปเตะบ้านเขา
ค่ะ
นะคะมีถ่ายทอดด้วยเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ
ทางไทยรัฐทีวีเช่น
ไทยรัฐเราถ่ายทอดนะคะวันที่
ใช่ใช่
กันอ่ารอเชียร์กันได้ค่ะ
หกผู้ชมติดตาม เออทีมหน้าจอก็เชียร์กันมันม่วนนะคะ เอาละค่ะต่อไปเป็นข่าวอื่นกันบ้างค่ะเชิญคุณแอฟค่ะ
แม่พอยังไม่ถึงนะ
ของใคร
อุ๊ยเดี๋ยวไม่ใช่หันไป
หมด
ไส้กรอกแดงหมดแล้วนะ
หมด
อันนู้นน่ะเยอะแยะเลย
เขาชอบเขาชอบไส้กรอกแดงไอตอนที่เป็นข่าวว่าไส้กรอกแดงที่มีอะไรผงบอแรกเยอะๆอ่ะอันตรายเยอะๆเขาหน้าซีดเลยเพราะว่าเขาเพิ่งกินมาแล้วเช้ามาเป็นข่าวแต่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อุ๊ยจำได้นะ
ไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าทุกอันจะเป็นแต่ว่าอันนั้นที่เขาจับกลุ่มอันนั้นอ่ะลอบลักลอบนำเข้า
นะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ ยี่ห้อ เล่าไปเขาก็หน้าซีดไป
แต่ว่าอันเนี้ยปลอดภัยค่ะ
อ๋อเพราะว่าวันนี้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าให้แม่กับอาลองก่อนถ้าผ่านไปสิบห้านาทีแล้วโอเคแอบตาม
รับประทานได้ อือหือ
พูดเล่นพูดเล่น
ถ้าอาเริ่มหงิกแล้วพี่แอฟก็จะได้ไม่รับประทานใช่ไหมอันนี้ปลอดภัยนะคะขอมีดหั่นสี่ให้แม่แอฟ เคยกินข้าวคำเล็กมากค่ะเมื่อไหร่จะอิ่มถามว่าจะอิ่มกี่โมง
อย่างนี้ไม่ต้องหั่นสี่เพราะเขาไม่ได้บากมาถ้าบากมา
อ่า
อืม
มันจะเป็นสี่ไง
อ๋อ
อ่า
ก็จะเป็นสี่ซีกไง
อ่าฮะ
อันนี้แล้วแม่ทาน
เข้าใจใช่ไหม
อันนี้คำแค่นี้แม่แม่ทานได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อน แม่ทานได้ไหมทั้งชิ้นอ่ะ
แม่อ้ากันอย่างเงี้ยได้เหรอ
แม่ ไหน
พอดูเป็นขวัญตา
ลองให้ดูหน่อยสิ
ไม่เอา
หน่อยดิ
เวทำนี้ง่ายๆเลยอ้าปากแล้วก็เข้าไป
เดี๋ยวเข็ดแล้วการทานอะไรในที่สาธารณะเมื่อวานนี้อยู่ตั้งนานไม่นานพออม ก้มลงไปหยิบคุกกี้หนึ่งชิ้นชิ้นเล็กๆแบบบีด้วยนะบีคำเล็กนี่นี่
อืมจิ๋วจิ๋ว
เปิ้ลยังแซวเลยว่าทำไมไม่ทานเข้าไปทั้งคำ
อืม
คำแค่นี้
เออจิ๋วมาก
เข้าปากปุ๊บกล้องหันมาปั๊บ <laughs> อยู่ตั้งนาน
อ๋อเหรอ
เออ
แบบเหมือนกำลังเคี้ยวอะไรอยู่
แบบ
ก็คือแม่ไม่กินคำใหญ่และก็ไม่กินต่อหน้าสาธารณชน
โกรธตัวเองมากอ่ะ อยู่ตั้งนาน อ
อืมืแบบคิ้วตุ้ยตุ้ย
ม ก็อยู่ตรงนั้นตั้งหลายชั่วโมงก็
อืม
อ้าว
ต้องเป็นจังหวะนั้น
เราต้องไม่กินต่อหน้าสาธารณชนเหรอ
ทันไหมคะ
เพราะอาไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว กินได้
อาทำแล้วน่ารักอาทำแล้วน่ารัก
ทำได้ทำแล้วน่ารัก
ขอบคุณนะคะอันนี้คือสาย support เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฟังแปลกๆนะ
กินเลยเดี๋ยวให้นี่ลูกชิ้น
แม่ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวกินก็ใส่ที่ครอบฟันอยู่
อืม อ๋ออ๋อใส่ฟันอยู่โอเค
ใช่
อ่ะไฟเขียวค่ะทานเลยค่ะ
บอกได้เลยว่าลูกชิ้นของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกรวมถึงน้ำจิ้มที่เป็นมะขามเปียกแบบนี้ด้วย
ดีไหม อ๋อ
นี่เป็นเอกลักษณ์อร่อยที่สุด
ต้องเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกใช่ไหม
อืม
ถึงจะเรียก
อะไรก็ได้
<laughs> ก็ได้
อันนึงมันธรรมดาไปลองใส่เข้าไปคำเดียวสองสองลูกได้ไหม
หนูหนู
<laughs> จะดู
จะรายงานลูกชิ้นกับลูกบอลแค่นี้เหรอวันนี้
ความ ความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษ
อ่า
เอา